ใส่พอประมาณ โอเค คิดว่าพอแล้วนะ เยอะแล้วค่ะ เราใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็จะไปปิดฝาแล้วก็เวฟได้เลยนะคะ คิดว่าทุกอย่างสุกแล้วเนาะ ห้านาทีคงโอเคนะคะสำหรับไข่เนาะ แล้วก็เห็ดก็สุกง่าย ฮอทดอกก็สุกไม่ยากนะคะทุกคน ประมาณห้านาทีเนาะ ประมาณนะคะ เกือบอีกนิดนึงห้านาที ลองดูนะคะว่าจะออกมาสวยไหม สุกนะคะ แต่ว่าเพิ่มอีกสักสองนาทีเป็นเจ็ดนาทีเนาะ โอเคค่ะ โอเค สองนาทียี่สิบเจ็ด โอเคนะคะ เจ็ดนาที เส้นกะสิ นุ่ม ถ้าผู้เพิ่นมักแบบ นุ่มนัวนัวเนาะกะสิจัก สิบนาทีพอดีพี่น้อง อันนี้มันก็สินุ่ม แต่สำหรับดาดาว่า นุ่มพอดีจ้ะ แต่เพิ่นย้านมันบ่สุกเนาะ เอาจักสิบนาที วุ้นเส้นก็สิกรุบกรุบ แต่ก็สุกอยู่จ้ะสุกอยู่ ฮะ <coughs> เอาพริกมาใส่ พริกเผาเพิ่มความแซ่บ ไข่สวยงาม สวยงามพระรามเก้า แซ่บๆเผ็ดๆเลยจ้ะ เอาไหน แซ่บ อึ๊บ สามก็จะแม่นเบิ่งใหญ่คัก สามก็สิสามมัน อิหยังล่ะ โถเขาไหมพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตน ไข่ ใหม่ๆก็สิเป็นแบบ เส้นก็สิบ่นุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะแต่แซ่บ ตอนนี้ มันนุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆ อร่อยด้วยจ้า อันนี้ก็ อืม อืม แซ่บ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากไว้กับสุกี้ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada นะคะ ใส่ไมโครเวฟเด้อเด้อพี่น้อง สิบ นาทีรับรองว่า perfect จ้า perfect เจ็ด นาที กินไปนุ่มไปเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Bye bye.